หัวหน้าหอ
กลับบ้าน อาบน้ำกันแล้วก็มานั่งกินยากัน มีเสียงเพลง
อือฮึ แบบเมื่อยอยู่ พี่เต้อยู่โน่นครับ โน่นเห็นไหม อุ้ยกอดกันนาวด้วยอ่ะจิ้นอ่ะ จิ้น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  เขาทำอะไรกัน เขากำลังแจกเสื้ออยู่นะ พี่ลองซูมดิพี่ซูมได้แค่นี้แหละ น้องทอมอยู่ไหนคะ หนูโอพี่หนูน่าจะหาไม่เจอนะครับพี่มิ้น มะม่อนน่าจะหาไม่เจอนะฮะ คือแกงม่อนอะคือสู้สุดๆเลยอะ พี่แตงอยู่ไหนคะนู่นพี่แตงอยู่นู่น แล้วม่อนยืนแอบหลังกำแพงนะครับ โอ๊ยปวดท้อง พี่45 5หรือ25ถ้า25อยู่นู่นโอ้มีคนบังไว้ละนู่นในเสื้อน้ำเงินเห็นไหมครับเสื้อน้ำเงินนะฮะทุกคน เลิศมากเลยแหละถ้าไม่มีพวกเธอนะ แบบใช่ไหม ถ้าไม่มีพวกแก๊งหนูนะไม่มีใครรับนะครับทุกคนจะไม่เห็นอะไรแบบนี้นะฮะทุกคนจะแบบไม่ได้ดูน้องๆก่อนนอนทำให้ทุกคนนอนไม่หลับนะฮะ เพราะงั้นต้อง support แก๊งเราด้วยนะ <laughs> เพราะแก๊งเราก็ไม่ค่อยมีจะกินนะฮะแก๊งเราค่อนข้างจนกว่าน้องๆอีกฮะ แก๊งนางฟ้าของเรา <laughs> ต้อง support พวกเราด้วยนะครับ support แก๊งนางฟ้าด้วยนะครับ แก๊งนางฟ้ามีม่อนแอนฟาราดาแอนเนเน่ เนเน่ไอฟาราดาเนเน่ไอมอนนะฮะ3 คน ก็ขอบคุณครับให้ติดตามนี่ หรือว่าเราจะเปิด donate ล่ะ donate อีกแล้ว donate ปุ๊บไม่มีใคร donate เลยนะ วันที่24มาพิษณุโลกไหมคะหมายถึงน้องๆหรอ น้องๆไม่แน่ใจเลยครับ เนเน่ต่อต่อชื่ออะไรตอนอชื่ออะไร หมายถึงต่อต่อเหรอก็คือเนเน่เลยครับลองพิมพ์ว่าเนเน่เลย โชกุนอยู่ไหนคะ โชกุนหรอ ไม่เห็นว่ะทุกคน ต่อต่อชื่อเนเน่เลยครับอันนี้ช่องม่อนนะฮะ เต้เล่นกับเด็กอยู่ใช่ หมายถึงพวกพี่อ๋อพวกผมไม่น่าได้ไปน่าจะไปนครศรีธรรมราชแต่มันไม่ได้ไปนะฮะก็จะมีฟาราดากับเนเน่ พรุ่งนี้แข่งที่ไหนแข่งที่อะไรวะ อะไรอะโคโดมีเอ้ยอะไรวะอะไรนี่แหละทุกคนจำไม่ได้อะแต่ว่ามีแข่งกราฟฟี่อยู่ตรงไหน กราฟฟี่หรอ คนหนูจะบอกว่าหนูหาไม่เจอครับทุกคนเพราะที่หนูมองมันมองยากมาก ปทุมคงคาใช่ปทุมคงคา มอนจำไม่ได้นะฮะทุกคน เลยพี่มาไหมนาราวันที่31นี้ ถ้าไปแล้วรอเจอกันไหมล่ะ ถ้าไปแล้วเจอกันไหม <laughs> ถ้าไปแล้วเจอพวกพี่ปะมาเจอพี่ปะ ทุกคนพูดถึงเนี่ยถ้าเกิดแบบ ไปน้องไปแข่งอ่ะแล้วเจอพวกแบบพวกเราอ่ะแก๊งผมอ่ะมีที่แบบเจอมอนเจอเนเน่เจอฟาราดานก็เข้ามาทักได้นะทุกคนเข้ามาทักเถอะขอร้องแบบอยากให้มีคนมาทักมากเพราะแบบจะได้รู้สึกดี เจอแน่ๆ ไม่น่าได้ไปนะฮะทุกคน ไม่น่าได้ไปไม่น่าได้ไปนาวใส่เสื้อสีขาวปะ นาวใส่เสื้อสี จริงๆเป็นขาวกับม่วงนะ กัปตันซีอยู่ไหนคะ กัปตันซีภูริใครอ่ะ อ๋อ กัปตันซีภูริอยู่นี่ โปรกองเบอร์ อยู่กับแตงครับ ซีภูริอยู่นี่นะ ต่อไปใครอีก ใครอีกใครอีกใครอีกอันนี้โป้งนะครับ นี่ยักษ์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 น้องยักษ์นะฮะอันนี้ใครถอดเสื้อมาเลย อ่ะมาต่อมาต่อมาต่อ มาต่อนะ น้องสกายเหรอ ให้ม่อนเปลี่ยนที่ไหมให้ไปนั่งนู้นไหมจะได้แบบ เห็นจะชัดอะไรเงี้ย ให้ม่อนเปลี่ยนที่ไหม ถูก
ยาไปทำนมกันดีกว่าเรา ทำนม
อาจจะยังฉันไม่อยากมีนม น้องทอมหาไม่เจอเลยพี่มิ้น
ยืนอยู่เมื่อกี้
น้องทอมไปไหนแล้วอ่ะ พี่แตงเกี่ยวกับพี่ซีดูอะไรกันเนาะจริงใช่ไหมเห็นละจริงเหรอ
Thank you กับเสียด้วยกับมือแต่เตกับนาว
พี่
นู่นทอมอยู่นู่นเดินอยู่เสื้อเทาเห็นไหม ข้างใน
อ๋อหนูเห็นทอมละ แม่เห็นทอมยัง นอกมานั่งทำอะไรมาแจกรับเสื้อครับมารับเสื้อมารับเสื้อ ว้ายว้ายตกใจ ไอ้บ้า อันนี้ผู้ใหญ่นะครับทุกคน ตกใจจริงอ่ะ ขอดูเตนาว ได้ เห็นยัง อุ๊ยพี่เลิฟพี่เลิฟต้องมาเปย์แล้วล่ะ พี่เลิฟต้องมาเปย์กันแล้วล่ะ ปาวันล้อมตึกแล้วล่ะ มันจะเป็นไปได้ปะที่ผมจะได้ปาวันล้อมตึก แบบน้องๆเลย FC เด้อ FC พี่เหรอ FC ม่อนเหรอฮะจริงปะ ซีจะไปไหนหรือคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคน แค่รับเสื้อนะ อ่ะซีดูซี เผื่อแม่ส้มจะดู ใช่แม่ส้ม น้องฟ้าลูกร้องไห้ปลอบลูกก่อน พี่ก่อนนะไม่มีพี่ดูพีคค่ะ อันนี้กาฟี่ทุกคนพีคเหรอพีคแป๊บนึงนะ พีคอยู่ไหนเอ่ย พี่ว่าม่อนจะหาเจอไหมล่ะใครนั่นเสื้อขาวข้างสี เตครับเออไม่ใช่เตแตงครับ เตข้างหลังน้องเตน้องนาวลูกใครเหรอคะอันนี้ไม่รู้เลยฮะ นั่งไงอ่ะแบบเจอพีคแล้วเจอพีคแล้วอันนี้กับตันซีภูรินะครับคือน้องเจ็บอยู่นะฮะเจ็บขาอยู่ เห็นไหมว่าเดินกระเพก พีคใกล้เต อันนี้ใครฮาราดีฟกับแตงนะครับ ฮาราดีฟกับแตงอันนี้น้องนาวนะฮะโอ้น้องนาวหล่อมาก นาวกับเตอะเจอละนาวกับเตแล้วก็พีคสอจอป้อมอยู่ไหนป้อมอยู่นี่นั่งอยู่ป้อมเป็นหัวหน้าหอนะ กี้ก็ได้ make me fit Stay got to gotta go กะตะกัดตำตำ แฮปปี้หรอ สงสารซิช่าครับน้องยังไม่หายจริงๆน้องจะหายแล้วนะน้องลงไปซ้อมแล้วแล้วน้องก็เจ็บอีก แบบน้องลงไปซ้อมแล้วน้องก็เจ็บตอนซ้อมอ่ะพี่ วันนี้กาแฟมีพีมากใช่ไหมม่อนดูอยู่
อืม บอแจ้ <laughs> ไอ้บอแจ้เวอร์
จริงเหรออะไรดิ
นั่นน่ะที่บังยืนอยู่ ตรงที่บังยืนอยู่ ไหนเต้อยู่นะ
คนไหนบอสเจ้
เขาใช้
อ๋อใช้กล้องคนดูเยอะปะ โอ้โห ม่อนลงไลฟ์ได้เลยนะครับตอนนี้เพราะพี่บอสแจ้ไลฟ์อยู่คือคนดู 4,000 น้องมารับเสื้อครับ
ว้าย ว้ายว้ายหุ่นเสี่ยวมากยักษ์ ดูดิ ตอนขยับกางเกงอ่ะ หน้าเป็นไงไม่รู้แต่หุ่นดี
เตนารองเท้าคู่ด้วยใช่เขาเป็นแฟนกันล้อเล่นล้อเล่น หนู FC แก๊งนางฟ้าจริงไหม ถ้าเจอที่ไหนก็มาทักนะมาทักกัน มาทักกันได้นะครับเราไม่กัดนะครับ
ยาด power bank 20,000 แอมป์ แบตฉันมี45รู้ว่าชาร์จเต็มได้เท่าไหร่
อ่า
ชาร์จแบตจนแบตหมดอะ73
อืม ซื้อใหม่ค่ะจริงเจอวันไหนวันไหนเจอเราก็มาทักกันได้นะจริงๆเข้ามาทักเลยเรา
ไม่ปกติฉันไม่ได้ชาร์จอยู่แล้ว
เตทำอะไรอ่ะ
อยาก
เต
ถ่ายดิ ฉันจะได้เรียกให้
เต
ไหนอะ
เต
อย่าแกพอแล้ว
เต้มันไม่อ่าน เอาเสียงมันน้องมันปะ
แต่ <laughs> เตคุยกับผักบุ้งอยู่ปะ ผักบุ้งผักบุ้งอยู่กับพี่โนอาเนี่ย แกอย่าไปเรียกน้อง
ขอคารนะ
เขาเป็นสีกันอะ โซคอหนูจะลงไลน์ละ
ดูอันนี้สิ อันนี้ไปแกล้งพี่เขา ดูนี้ เตะเตะไปทีนึงดิ
เตนาวใช่ปะล่ะ
ตาเตะทำไม
ใช่ล่ะ อ๋อนั่นไงบอสแจ้ บอสแจ้ตัวเล็กกว่าที่คิด
วิซีพูดูเลิศ